ถ้าเติมรางวัลอ่านรายรับรายจ่ายกรอยไงเซลที่ผ่านโม คุณแม่สุรัตน์ใจธรรมมารวย คารถเตาสักกุดบนรวย คาเจียงสมเสมเมรุมาเมิน คารถเตาปลานปีดองประมวยรวย คาซีโปเมรุแปดซับ คาเก็บมือถือมารวยเขาสับรำบูน คาหันเพนมารวยเสซับ ถวายนะ ยงศิลป์ก่อสร้างถวายคาหันปรำรวย คุณสุพินกันพรหมเทบนไงเกิดนะปรำรวย คารถประชุมที่รัตนบุรีมาเปื้อน คุณแม่ระเบียบหงทองมารวยคุณแม่สำรัตน์พนมรำมารวย คุณแม่มีพาเจริญสุขมารวย นะ อันนี้คือ ไปนำญาติโยมบรรบริจาค สำหรับเมนตอนนี้ก็ ธรรมาก็บานรวบรวมค่าอุปกรณ์ นะคร่าวๆอันนี้มันจะรู้นะก็เลย โอ้ยโยมบานมือนะ แต่เดิมธรรมาคือแต่มันดอลเซนแต่ว่าค่าอุปกรณ์ก็ไม่ได้ถามว่ามาเซนเจียงเฮยอยู่นะ รวมค่าอุปกรณ์ทั้งหมดนี่ แต่ปีเริ่มก่อสร้างมาดอล นะ มาดอล ไงในที่ตอนเจียงเราติดบุญรวมเป็นวันจบนะเป็นวันรูมนะเราติดคำบอกที่บุญทำเรื่องเป็นวันรูมนะ ผมล่าสุดบานมาเซน มาเมินประพินเปื่อน บนรวยกับสปูนแปดสิบสตางค์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์ อันนี้คือ ค่าอุปกรณ์เมรุนะสมเสมเมรุ ส่วนค่าถนนก็มาเซนประมวยเมิน นะมาเซ็นประมวยแล้วก็ บวกนางไอ้เธอการจาบติดนะตะขายการจาบติดรำเปื่อน มารวมเมื่อตัวให้ก็ นะ ต้องค่าอุปกรณ์ตอนนี้กันนะครับค่าแรงค่าถนนคร่าวๆอย่างเทียบปีเซน นะปีเซนประปีหมื่น ประใบหมื่นนะ อันนี้ก็เป็น หนึ่งรถเกียงซ่อม หลังคาบอตีประเมิน นะค่าแรงเป็นรวมอุปกรณ์นี่เป็นเจริญหลาก็เมื่อต่อไปก็ต้องใบเซนเจียงอยู่ นะใบเซนเจียง นะอันนี้คือ ที่ต้องจ่ายคร่าวๆในมุนเจียงก็ถามอาจารย์ก็เห็น ไอ้ หอละข้างต่อเลยแต่เจียงบางวัตถุแต่แล้วก็เจียงมือราคาอยู่ เจียงมาถ้าเธอกันใหญ่ทุกกันที่นำไว้แล้วโอเค ซ่อมมาตัวที่เบียบักหรือเบก ก็เรียกซีทำไมก็ปีขึ้นแต่การแรงปีเมื่อปีเดิมเนาะ แต่ปีเจียงเธอจะแก่จะแก่บอดในกระจะนำเลย เมื่อสมัยนี้ ราคาเริ่ม ราคาเจียงเลิง แล้วมาทายเองนังคลา เลื่อย ข้างลือกระโดดกระดัก พญานาคเขาเนิกได้เมนเนี้ย แต่นั้นที่เฮาก็แสนนะธรรมะโอ้บ่เอาดอกแพงโพดใจแต่วิรถเราเจ็ดแปดหมื่น นะค่าแรงหรือทางโอยโยมโอทายโยมบอกกรมก็เมื่อแต่ไว้ที่จีเอง นะเกิน เกินรายรับนะ นะก็เลยคงจะมันเตือนมันเธอนะตัดปัญหาตรงนี้พอทาเฉพาะเมนนางไอ้บอดนี่ก็จะตัวใบแสนเจียง นะ มาทายเองเคยเจริญนะพี่ใครรับเองแต่เวียกันนังเวียสรุปวิสรุปยากอยู่นะรายรายจ่ายเจริญเจียงรายรับก็เลยตัดปัญหาทา พอเราเก่งนี่มันเตือนเธอตินะเมื่อแต่ให้ไปทวนโพด เพราะว่าคาจโนมาทำปีเมื่อในปีเดิมนี่ก็พอแต่เธอนะสดับเมื่อแต่ให้แต่โอ้ นะพอเองนังเธอเอาวิเจียก็เลย ลำบากเรื่องงบพอแต่ เวเธอพรบในจรัญอย่างนะเมียนก็ทวนเหยหมอบอดตี นะก็เลยคือถ้า มาแต่เธอใบยางก็เกินกำลังโพดก็เลยหนังตุกสั่น นะ เพราะว่าหอระเกียงเกี่ยวมันเตือนอยู่เองเมียตอนนั้นสุดเธอตามกร้อยก็มันเตือนเดือดร้อนโอย แต่เมนนางโบสนางเธอมันบาทนะเมนตองเปรอ บอสก็ตองเปรอสองไงนะ เวเล็กโยมเวเล็กพอเจียงเธอปีเจียงไอ้ก็แกมเตือนโรยติดนะแกบานแกเต็กโตนะ เล่นหัวเจียงบอดเจียงคงอยู่เธอบอดหน่อยกินหมอแก นะโอ้ยพงทายมหมอกรมราคาก็ นะตองบานราคาประเมินนะค่าชโนส่วนอุปกรณ์มันเตือนเองแต่ไม่เมียนโอยคลา นะอุปกรณ์มันเจริญที่อยู่เพียงแต่ อยู่กับพวกนะระบอกอยู่กับพวกค่าชโนหรือเท่าไหร่ อันนี้คืออญาติโยมบัณฑิตนะถ้าส่วน รายรับที่โยมบันบริจาคโนตปีข้อเดิม จนหลังสุดท้ายนี่ก็รวมรายรับที่โยมบริจาคซ่อมแซมเมรุนี่ ประเมิน ใบเปิ้ลมารวยมาพีประเมินใบเปิ้ลมารวยมาพีอันนี้คือยอดรายรับ มาเปรียบเทียบอย่างรายจ่ายมาแสนเจียงอายมชงายเพียงคลังเนี่ยถือว่า ก็เจียนะเจียเจียง นะเจียเจียง นะมันเมียนเลยก็เถอะ ทางวัดก็บานประชาสัมพันธ์ โอโยมบานหมอโจยเพียงแต่ โยมนะก็ยองเธอก็เธอโยมนะนี่คือรวบรวมญาติโยมบันดินของเรา พอพอเมียนรู้เรื่องบานสรุปกับทางการที่มน้องนะสุดท้าย นะรับบลาใจบลานะ นะอันนี้ก็โยมนั้นคนยอดนะนี่คือ โอ้ยกรรมบริษัทเตี้ยนเตี้ยนยุระโยมตอนนี้คือ นะกบาลเลยก็อยู่เลิกมัดเหยเจียงเก็บปง อยู่กับบอดวัดนะ วัดก็นำบานเจ้าสีนะเจ้าสีก็มาอยู่ลาเทวะโยมเทวกายละเอียดนะ กายละเอียดก็ต้องประวิเลียแล้วก็พวก บางทีเพลงก็เลิกยากมันสะดวกเพลงก็เธอสีเรียบสีมันบาท เด็กจำกัดเกริ่นยากนะก็ต้อง นะ อย่างน้อยก็รู้แต่เพียงแต่ยุ่นใครก็กับโยมนะคือถ้า อย่างน้อยก็บานมันเรียนบ้านเธอรู้โยมนะอันนี้เรื่องของเมน